โดยเรือไททานิกเนี่ยจากเรือที่เขาบอกว่าไม่มีวันจม มันจมภายใน 2 ชั่วโมง 40 นาที การชนครั้งนี้ทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 1,514 คน มีผู้รอดชีวิตอยู่แค่ 700 กว่าคน
ที่ชนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเพราะว่ามีการแอบขนส่งมัมมี่ที่เป็นคำสาปเข้าไปในใต้เรือก็เลยทำให้เรือชน
ในยุคของคน 90 เนาะจะต้องรู้จักภาพยนตร์ที่ชื่อว่าไททานิกแจ็คกับโรสเคยดูไหม
เคยดูอยู่แล้ว
ใช่ไหมมันเป็นภาพยนตร์ที่แบบอยู่ในตำนานมากโห3 ชั่วโมงเต็มเนาะไททานิกเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวของความรักของคนต่างชนชั้นกัน
อืม อือหือ
คนหนึ่งก็ชื่อว่าโรสที่เป็นแบบผู้หญิงที่มีชาติมีตระกูล อยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยมากกับแจ็คดอสันที่เกิดมาเอาง่ายๆ คือไม่ใช่ผู้ดีแล้วก็ ขึ้นเรือไปได้เพราะว่าชนะการพนัน เลยมีตังค์ซื้อตั๋วขึ้นเรือไททานิกถ้ายังคงจำได้
อืม
แล้วแจ็คกับโรสเนี่ยมารักกัน แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงแจ็คกับโรส หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ประวัติของเรือไททานิกว่าจริงๆแล้วเรือไททานิกเนี่ยมีความเป็นมายังไงนะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟัง เรือไททานิกเนี่ยคือสร้างขึ้นมาระหว่างปี 1909 ถึง 1911 สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้เนี่ย 2,223 คน โดยเรือไททานิกเนี่ยสร้างด้วยเหล็กเยอะมากนะครับเหล็กหนามาก แล้วก็เป็นเรือที่บอกว่าไม่มีวันจม ใช้แรงงานคนสร้างเนี่ย 15,000 คน และก็ใช้ 3,000 คนเอาไว้ต่อเรือ เพราะว่าเรือมันทำจากแผ่นเหล็กใช่ป่ะ มันจะต้องพอแผ่นเหล็กมาต่อกันนะมันจะต้องตอกหมุด
ค่ะ
เรือไททานิกเนี่ยมีความยาวณตอนนั้นนะมากที่สุดในโลก มีความยาว 278 เมตร ถ้าวัดความสูงนะ ตั้งแต่กระดูกงูนะ จนถึงยอดปล่องควันเนี่ยสูงถึง 53.3 เมตรซึ่งเทียบเท่ากับตึก
อืม
9 ชั้นด้วยกัน
อืม
พูดแล้วนึกภาพในไททานิกนะ ถ้าเห็นมันมีความหรูหราสะดวกสบายเนาะแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีห้องสมุด และมีภัตตาคารชั้นสูงสำหรับคนที่โดยสารบนเรือชั้น 1 จุคนได้ 554 ที่นั่ง และก็มีห้องพักจำนวนมาก และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีห้องวิทยุโทรเลขไร้สาย ซึ่งวิทยุโทรเลขไร้สายในอดีตเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเทคโนโลยีขั้นสูง เป็นยุคที่แบบเขาตื่นเต้นกันมาก คนที่อยู่ในประเทศอังกฤษเนี่ยที่อยากจะแสวงหาโอกาสใหม่ในชีวิตในที่อเมริกาเหนือก็จะขึ้นเรือนี้กัน มีตั้งแต่ชั้นหนึ่งที่เป็นแบบเศรษฐีจากอังกฤษ แล้วก็มีคนที่แบบเหมือนชนชั้นแรงงานหน่อยนะก็จะขึ้นเรือชั้น 3 จากที่ไปหาข้อมูลมาเรือไททานิกเนี่ยเดินทางออกจากเซาท์แฮมป์ตันที่ประเทศอังกฤษในวันที่ 10 เมษายน ปี 1912 นำทางมุ่งหน้าสู่นิวยอร์กในวันที่ 14 เมษายน 1912 ห่างจากเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไปประมาณ 600 กิโลเมตร 600 กิโลเมตรนี่คือเยอะนะ
เยอะ
เวลาที่จะเดินเรือเนี่ยเรือไททานิกเนี่ยชนกับภูเขาน้ำแข็ง และจากหลักฐานที่ปรากฏจากเรือที่เขาบอกว่าไม่มีวันจม มันจมภายใน 2 ชั่วโมง 40 นาที
อืม
การชนครั้งนี้ทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 1,514 คน มีผู้รอดชีวิตอยู่แค่
อืม
700 กว่าคน ข้อสงสัยก็คือถ้าที่ดูหนังภาพยนตร์เรื่องไททานิกเนี่ยเขาบอกว่าเรือชูชีพเนี่ยมีไม่เพียงพอสำหรับทุกคนบนเรือ มากไปกว่านั้นนี่คือ สามารถที่จะรองรับคนบนเรือได้ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนั่นเลยเป็นที่มาว่าบรรทุกผู้โดยสาร 2,000 กว่าคนใช่ไหมคนตาย 1,514 คน คนรอดชีวิตมีเพียงแค่ 700 คน และนี่ก็เป็นที่มาของเรือไททานิค
เคยได้ยินเรื่องเล่าเขาบอกว่าที่ชนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเพราะว่ามีการแอบขนส่งมัมมี่ที่เป็นคำสาปเข้าไปในใต้เรือก็เลยทำให้เรือชนอันนี้ไม่แน่ใจเกี่ยวด้วยหรือเปล่าแต่ว่าความเชื่อของคนแล้วก็อีกตำนานหนึ่งเขาก็บอกว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะที่ประสบปัญหาเรือล่มอย่างเงี้ยหลายๆรอบมากแล้วก็เป็นคนที่ survive ก็คือรอดชีวิตตลอดเวลาก็จะมีเรื่องเล่าตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าสนใจก็อาจจะไว้คลิปหน้าเนาะ จารย์จะไปเรียนกันยาแล้วค่ะ IELTS ไม่ถึงสักทีสอบเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำไงได้บ้างอะคะ
ที่ BAC ครับ British Academic Center เราทำหลักสูตร Joint Master Program ไม่ใช้ IELTS เรียนป.โทต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์ เราทำมาแล้ว 10 ปี มีทั้งหมด 25 รุ่น นักเรียน alumni กว่าพันคน หลักสูตรนี้นะครับ Joint Master เรียนป.โทที่ไทยก่อนเพียง 3 เดือนเท่านั้น
Wow.
4 วิชา พอเสร็จปั๊บ transfer credit ไปที่มหาลัยที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์อีก 8-9 เดือนจบที่สำคัญย้ำนะครับ ไม่ใช้ IELTS ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเป็นกลุ่มมันอุ่นใจกว่าสมัครเลยครับ
เยี่ยม
แล้วลอยที่อยากฟัง